มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงประเทศบราซิลที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งที่ 30 ขององค์การสหประชาชาติหรือ COP30 ที่จัดขึ้นในเมืองเบเลงทำให้เกิดความกังวลว่าตัวแทนจากประเทศที่ยากจนจะไม่สามารถจ่ายค่าที่พักที่ราคาสูงได้การประชุมนี้จัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน 2023 และมีผู้จัดประชุมจากหลายประเทศร่วมกันทำให้เกิดความสนใจในการเดินทางไปเยี่ยมชมและเข้าร่วมกิจกรรมทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและ ภาคบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวก สบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้ม.
โรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ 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 ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลง ที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรองรับการประชุมนี้ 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 ซึ่งมีห้องพักที่มีความสะดวกสบายและบริการที่ดีทั้งนี้มีโรงแรมหลายแห่งในเมืองเบเลงที่ปรับปรุงเพื่อรอง